สวัสดีครับผมแคมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของตัวปัจจัยต่างๆเนาะที่จะสามารถที่จะทำให้ตัว Ethereum เนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตได้อย่างรุนแรงมากๆเลยเนาะในช่วงเวลาอันใกล้นี้นะครับผมก็คิดว่า ข้อมูลต่างๆที่ผมจะมาแบ่งปันเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจในตัวบล็อกเชน Ethereum หรือว่าคนที่ถือ Ethereum อยู่แล้ว จะได้มีข้อมูลต่างๆ ที่จะเอาไปประกอบการตัดสินใจในการที่จะถือยาวต่อไปก็เป็นไปได้นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมขอเริ่มที่ข่าวนี้กันก่อนนะครับผมคือตัว Ethereum เนี่ยกำลังที่จะปล่อยตัว Hard Fork นะที่ชื่อว่า London นะครับผม ในวันที่ 24 ที่จะถึงนี้นะครับผมเป็นตัว Hard Fork สำหรับตัว Testnet นะก็ยังไม่ใช่ตัว Mainnet นะครับผมเป็นการ test เฉยๆเนาะซึ่งการปล่อยตัว Hard Fork เนี้ยสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือจะเป็นในเรื่องของการอัปเกรดตัว Ethereum ที่ชื่อว่า EIP 1559 นะครับผมซึ่งตัว EIP 1559 เนี่ยเป็นการอัปเกรดที่จะมาปรับในเรื่องของโครงสร้างแก๊สค่าแก๊สต่างๆนะครับผมซึ่งการปรับโครงสร้างต่างๆ เหล่านี้ มีส่วนที่จะทำให้ค่าแก๊สต่างๆเนี่ยมันเบาบางลง แล้วก็มันจะสามารถที่จะทำให้ค่าแก๊สเนี่ยมันจะไม่ได้กระโดดขึ้นสูงลงแรงอะไรเหมือนที่ก่อนๆที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งการมาของตัว EIP 1559 เนี่ยทางข่าวเนาะเขาก็ได้คาดการณ์นะครับว่ามันจะทำให้คนที่ขุดเหมืองเนี่ยหรือว่าคนที่ขุด Ethereum เนี่ยรายได้ลดลงไปกว่า 50%เลยนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการประท้วงเนาะของบริษัทต่างๆ ที่เขาได้ขุดตัว Ethereum นะครับผมแต่ก็คงจะทำอะไรไม่ได้เนาะก็คงจะธุรกิจมันคงต้องเดินหน้าต่อไปนะครับผมก็ตัว Ethereum EIP 1559 เนี่ยยังไงก็ต้องมาอยู่แล้วนะครับผมซึ่งก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งของตัวEthereum 2.0 นั่นเองเนาะซึ่งต่อไปเนี่ย Ethereum ก็จะปรับเป็นจาก Proof of Work กลายมาเป็น Proof of Stake สำหรับตัว Ethereum 2.0 นะครับผมซึ่งก็อาจจะ คงไม่สามารถที่จะขุดต่อไปได้แล้วเนาะสำหรับตัว Ethereum นะครับผมก็ถ้าใครขุดในช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่โกยกำไร ครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะครับผมสำหรับตัว EIP 1559 นะครับที่จะสามารถที่จะทำให้ค่าแก๊สต่างๆ มันไม่โดดหรือว่ามันไม่ได้พุ่งไปเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันเนาะสำหรับ Ethereum นะครับผมซึ่งหลังจากที่ทาง Ethereum เนี่ยได้กำลังจะปล่อยตัว อัปเกรดตัวลอนดอนออกมานะครับผมก็เลยทำให้คนเนี่ยแห่เอา Ethereum ของตัวเองเนี่ยไปล็อก หรือว่าเอาไป stake ไว้ใน Ethereum 2.0 กันอย่างเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมถ้าเราดูข้อมูลจากทาง Glassnode เนี่ยจะสังเกตว่า นักลงทุนนะครับผมได้ทำการถอน Ethereum นะออกจากตัว Exchange เยอะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเยอะเป็นประวัติการณ์เลยนะครับผมในรอบ 11 เดือนเลยเนาะที่ทาง Ethereum เนี่ยหายไปจาก Exchange เยอะมากๆนะครับผมก็ส่วนหนึ่งอาจจะเอาตัว Ethereum เนี่ยเอาไป stake เพื่อที่จะรับดอกเบี้ยประมาณสัก 4%นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเพื่อที่จะรองรับตัว Ethereum 2.0 ในอนาคตนั่นเองนะครับผมหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยโอ้โห 4%ไม่เห็นเยอะเลยใช่ไหมครับแต่บางคนเขาก็เฮ้ยเขากะจะถือ Ethereum ไว้นานอยู่แล้วเขาก็เลยเฮ้ยเอาไหนๆก็ถือเอาไว้แล้วแหละเอาไป stake เอาไว้ดีกว่า สมมติถ้าเราเอาไปฟาร์มคู่อะไรต่างๆใน pool เนี่ยมันอาจจะทำให้เหรียญหายหรือว่าเกิดพวก impermanent loss ได้นั่นเองนะครับผมก็ บางคนเขาก็เอาตัว Ethereum เนี่ยไป stake นั่นเองนะครับรวมถึงนะครับทาง CoinShares นะครับผมก็ได้แจ้งเนาะว่าตอนนี้เม็ดเงินต่างๆนะครับผมได้ไหลนะจาก Bitcoin เนี่ยไปสู่ Ethereum นะครับผมเนื่องจากว่าการอัปเกรดของตัว EIP 1559 ที่กำลังจะมานั่นเองนะครับผมก็นะเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เม็ดเงินต่างๆ มันก็ไหลไปที่ Ethereum เยอะในช่วงนี้นะครับผมรวมถึงนะครับข้อมูลจาก On Chain นะครับผมของทาง Glassnode เนาะก็ได้รายงานว่า address ที่ถือ Ethereum เนี่ยจำนวน 10,000 ETH ขึ้นไปเนี่ยหรือว่าจำนวน 10,000 เหรียญขึ้นไปเนี่ยมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นเป็น all time high เลยนะครับผมก็อาจจะ assume ได้ว่าตอนนี้คนที่ถือเหรียญ Ethereum เนี่ยเยอะมากขึ้น หรือว่าเม็ดเงินต่างๆเนี่ย shift ไปที่ตัว Ethereum ค่อนข้างเยอะนะครับผมจากสถานการณ์ต่างๆ หรือว่าจากข่าวต่างๆ หรือว่าตัวโปรเจกต์ต่างๆ ที่กำลังจะออกมา โดยเฉพาะตัว EIP 1559 นั่นเองนะครับ โอเคครับผมต่อมานะครับอยู่ที่ทางเว็บไซต์สยามบล็อกเชนนะครับผมก็เป็นข่าวที่เกี่ยวกับตัว Ethereum นะเป็นการตั้งคำถามนะครับว่าตัว Ethereum เนี่ยจะสามารถที่จะชนะตัว Bitcoin ได้หรือไม่นะครับผมถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวข่าวเนี่ยก็เป็นการ prediction แล้วกันเนาะของคุณเปาโลนะครับผมที่เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีของทางExchange Bitfinex นั่นเองนะครับผมเขาก็ได้บอกเนาะว่าตอนนี้มุมมองของเขานะบอกว่า มูลค่าของ Ethereum เนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปเนาะสาเหตุเนี่ยก็จะมาจากในเรื่องของการนิยมในเรื่องของตัวDeFi นะครับหรือว่า Decentralized Finance นั่นเองนะครับผมซึ่งการใช้งาน DeFi ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะว่าน่าจะเกือบ 80%เนาะอยู่ใน Ethereum นั่นเองนะครับผมก็ถ้า DeFi มันเติบโตเข้าไปเนี่ยยังไงแล้ว Ethereum มันก็ต้องโตตามอยู่แล้วนะครับผมรวมถึงตัว NFT นะครับผมที่กำลังมาแรงมากๆเนาะก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ใน chain Ethereum เช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งสาเหตุต่างๆเหล่านี้ก็จะเปรียบเสมือน bitcoin เนี่ยก็จะเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นทองคำดิจิตอลใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น Ethereum เนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัวน้ำมันดิจิตอลนั่นเองนะครับผมซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นเหมือนกันนั่นแหละนะแต่หมายถึงว่าเฮ้ยแต่ละบางทีมันอาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่เติบโตเร็วกว่านั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเราดูประวัติย้อนหลังกลับไปเนี่ยจะสังเกตว่าตัว Ethereum เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะโตนำ Bitcoin เนี่ยราวๆสัก 2 เท่าเลยนะครับผมในช่วงหลังๆนี้เนาะก็ถือว่าเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างรุนแรงมากสำหรับตัว Ethereum นะครับผมเขาก็เลยได้คาดการณ์ว่าเฮ้ย Ethereum เนี่ยอาจจะชนะตัว Bitcoin นะแต่ชนะในที่นี้ก็ไม่รู้ว่าชนะในเรื่องของราคาหรือว่าชนะในเรื่องของการเติบโตมากกว่ากันนะครับผมก็ลองแบ่งพอร์ตกันให้ดีแล้วกันนะว่าจะถือแต่ละเหรียญเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับผมแต่อย่างเคยนะครับคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ Financial Advisor นะครับผมคลิปวิดีโอนี้มีเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับรวมถึงนะครับผมล่าสุดนะครับแบงก์ Sygnum เนาะหรือว่าแบงก์ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ได้ทำ product นะครับผมที่จะสามารถที่จะให้ลูกค้าของทางแบงก์เนี่ยสามารถที่จะมาลงทุนในโปรเจกต์ต่างๆของตัว DeFi ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น หลักๆเลยก็จะมีในเรื่องของตัวAave นะครับ Curve Synthetix นะครับ Uniswap 1inch นะครับผมก็จะเป็น DeFi หลักๆ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ในตัว Chain Ethereum ทั้งนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะที่มีแบงค์นะครับผมหรือว่ามีสถาบันการเงินแบบเก่าเนี่ยเริ่มเข้ามาในเรื่องของเริ่มเข้ามาสนใจในตัว DeFi แล้วนะครับผมก็ถ้าเกิดการ adoption แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะหรือว่าเกิดการใช้งานแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็น่าจะส่งผลให้ตัว Ethereum เนี่ยเกิดการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็อาจจะสอดคล้องกับบทวิเคราะห์ต่างๆ ที่เขาได้กล่าวมานี้นะครับผมข้อมูลถัดมานะครับผมเอามาจากทางช่องของคุณแกรี่ตันนะก็คุณแกรี่ตันเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจว่าน่าเป็นแฟน Ethereum ตัวยงนะครับผมเขาก็ได้บอกว่าตัว Ethereum เนี่ยเป็น global decentralized computer นะหรือว่าเป็น programmable money นะครับหรือว่าเป็น โปรแกรมที่สามารถที่จะให้เรามาสร้างตัว สินค้าทางการเงินอะไรต่างๆเนี่ยลงบนคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้นั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็น decentralized computer นะก็สมมุติถ้าเราจะทำพวก product ทางการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกู้ยืมหรือว่าทำ DeFi อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำบน Ethereum ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้ามาดูข้อมูลของทาง DeFi Pulse นะครับผมก็ตอนนี้ตัว total value lock เนี่ยอยู่ที่ราวๆสัก 50 billion เนาะซึ่งช่วง peak เนี่ยอยู่ที่ราวๆสัก 80 billion นะครับผมก็ถือว่าเป็นปีที่เติบโตเยอะมากๆเนาะสำหรับตัววงการ DeFi นะครับผมก็แต่ตอนนี้ก็ตกลงไปอยู่เยอะพอสมควรนะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าช่วง ปลายปีนี้จะเป็นยังไงนะครับผมรู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงสำหรับตัว DeFi เนาะแต่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างที่จะตกลงมาเยอะพอสมควรนะครับผมรวมถึงนะครับผมจำนวน transaction ต่างๆ ของตัว Ethereum เนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะกว่า Bitcoin แล้วก็รวมถึงเยอะกว่าตัว PayPal ที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับผมยกตัวอย่างเช่นตัว Ethereum เนี่ยมี transaction ต่อวันนะราวๆสัก30 billion นะครับผมต่อวันนะ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ 14.7 billion ต่อวันนะครับผมสำหรับตัว PayPal เนี่ยอยู่ที่ 2.5 billion ต่อวันเท่านั้นเองนะครับผมถ้าเทียบกันเนี่ยก็ Ethereum เนี่ย มากกว่านะครับผมมีมากกว่า Bitcoin เนี่ยถึง 2 เท่านะแล้วถ้าเทียบกับตัว PayPal เนี่ย Ethereum เนี่ยมี transaction ที่เยอะมากกว่าตัว PayPal เนี่ยถึง 10 เท่านะครับผมอันนี้คือ PayPal เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งแล้วเนาะสำหรับตัว payment ในการจ่ายเงินทางออนไลน์นะครับผมตัว Ethereum เนี่ยยังมี transaction ที่เยอะมากกว่าอีกนะครับผมก็เป็นเรื่องที่โอ้โห DeFi มันเป็นสิ่งที่ใหญ่มากๆนะครับผมที่จะ มาในโลกอนาคตเหมือนกันนะเนาะก็เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวบล็อกเชนต่างๆ มันก็จะมีความเสี่ยงนิดนึงเนาะเพราะว่าบล็อกเชนต่างๆ ที่เกิดมาเนี่ย มันจะมากิน ส่วนแบ่งการตลาดของ Ethereum ได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับผมเพราะว่าต้องยอมรับว่าบล็อกเชนมันก็เกิดมาค่อนข้างเยอะนะแล้วแต่ละตัวที่เกิดมาใหม่ก็เจ๋งๆเยอะเลยนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปแล้วก็นอกแต่ถ้าเราดูตัวเลขแบบนี้เราจะสังเกตว่ามัน โลก DeFi เนี่ยค่อนข้างที่จะเม็ดเงิน แล้วก็จำนวนคนใช้เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับผมแต่ถ้าเราพูดถึงว่า Ethereum ตัว transaction จะเอาไปเปรียบเทียบกับ Bitcoin มันก็คงจะไม่ได้ แฟร์มากนักเนาะเพราะว่าตัว Bitcoin เนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับให้แบบ ทำธุรกรรมอะไรเยอะมากมายขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผมตัว Ethereum เนี่ย มันมี DeFi หรือว่ามันมีตัวแอปต่างๆ ที่ไป build อยู่บนนั้นเยอะเนาะก็เลยส่งผลให้ตัวการทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ถือว่าเป็น use case ที่เยอะแล้วกันนะครับผมสำหรับตัว Ethereum ที่มีการใช้งานที่เยอะเนาะก็อาจจะส่งผลให้ราคาเนี่ยมันเติบโตเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะครับผมรวมถึงนะครับผมคือ Ultrasound Money นะครับผมหรือว่าเป็นจำนวนเงินที่มันมีจำกัดนั่นเองนะครับผม มีจำกัดนั่นเองเนาะซึ่งตัว EIP 1559เนี่ยที่กำลังจะออกมานะครับผมจะนะเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับผมไม่ใช่เพียงแต่ว่ามาจัดการในเรื่องของตัว structure ในเรื่องของตัวแบ่งค่าแก๊สเนาะแต่เป็นในเรื่องของเป็นการ burn ตัวค่าแก๊สทิ้งไปด้วยเลยนะครับผมหมายถึงว่าทุกๆ transaction เนี่ยตัวเหรียญ Ethereum เนี่ยจะถูก burn ออกไปด้วยนะครับผมก็จะเป็นการที่จะทำให้ตัว Ethereum เนี่ย เขาเรียกว่าเป็น deflation เนาะหรือว่าเหรียญเนี่ยมันจะลดลงไปนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะลดลงไปจนถึงเท่าไหร่นะอันนี้ยังไม่ได้มีข้อมูลเหมือนกันนะครับผมว่าสุดท้ายแล้วตัวเหรียญ Ethereum มันจะเหลือคงที่ max supply อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ถือว่าตัว EIP 1559เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัว Ethereum เกิดความ scare หรือว่าเกิดความที่จะกลัวว่ามันจะหมดไปเยอะมากขึ้นไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมผมก็เลยมองว่าเฮ้ยสิ่งนี้สิ่งที่ตัว EIP 159 ที่จะเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้นักลงทุนเนี่ย ย้ายเม็ดเงินนะครับผมย้ายเม็ดเงินจาก ตัว Bitcoin เนี่ยเข้าไปซื้อ Ethereum ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมถ้าเราสังเกตดูข่าวต่างๆเนี่ยก็จะเห็นเนาะว่า ตัวคนที่ถือ เหรียญ Ethereum มากกว่า 10,000 ขึ้นไปเนี่ยเติบโตเพิ่มมากขึ้นเป็น all time high เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมสำหรับแฟน Ethereum นะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าตอนเปิด Mainnet แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับสุดท้ายนะครับผมจากกระแสที่คุณอีลอน มัสก์เนาะได้พูดถึงว่า Bitcoin เนี่ย ใช้พลังงานที่เยอะเกินไปนะครับผมก็ตัว Ethereum 2.0 ที่กำลังจะมาเนี่ยก็เข้าแก๊ปเนาะสำหรับการที่จะลดทำการลดในเรื่องของตัวพลังงานนะได้ถึง 99% นะครับผมจากเปลี่ยนจากทาง Proof of Work เนี่ยกลายมาเป็น Proof of Stake เนาะแบบที่ทาง Ethereum ตั้งใจที่จะให้เป็นแบบนั้นนะครับผมแต่ไอตัว Proof of Stake ของตัว Ethereum เนี่ยน่าจะโอ้โหน่าจะปีหน้าหรือว่าอีก 2 ปี อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะปีหน้าแล้วมั้งนะครับผมเพราะว่าปีนี้มันก็ใกล้จะเดี๋ยวสักพักก็จะสิ้นปีอีกแล้วเนาะคิดว่าปีนี้ไม่น่าจะทันอยู่แล้วนะครับผมน่าจะเป็นปีหน้าหรือไม่ก็ปีหน้าๆนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันเนาะในอนาคตนะครับผมที่จะตัว Ethereum เปลี่ยนเป็น Proof of Stake นะครับก็ต้องเราดูกันต่อไปเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมคุณแกรี่เนี่ยก็ได้บอกนะว่า Ethereum เนี่ยสามารถที่จะไปได้ถึง 10,000 เหรียญนะครับผมแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าจะถึงตอนไหนนะครับแต่เขาบอกว่ามันไปถึง 10,000 เหรียญแน่ๆนะครับผมแต่ก็เราลองเข้าไปดูแล้วกันเนาะสำหรับคลิปของคุณแกรี่นะครับเขาก็ได้บอกประมาณที่ผมได้เอามาบอกเพื่อนๆนี่แหละนะครับผมว่ามันประมาณนี้นะครับผมก็มีอยู่หลายๆปัจจัยแล้วกันเนาะที่สามารถจะทำให้ Ethereum เนี่ยไปถึงจุดๆนั้นได้นะครับผมก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับแฟนๆ Ethereum ที่กำลัง ถืออยู่นะครับผมจะได้มีกำลังใจในการถือ หรือว่าคนที่กำลังสนใจในตัว Ethereum เนี่ยจะได้มีข้อมูลต่างๆ ที่จะได้เอาไปตัดสินใจในการที่จะซื้อตัวเหรียญ Ethereum เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ผมก็มองว่า ถ้าเทียบกับตัว Bitcoin เนี่ยมันคงไม่มีอะไรที่จะแบบไปชนะใครหรอกนะมันคงมีหน้าที่อะไรที่มันแตกต่างกันนะครับผมตัว Bitcoin เนี่ยก็อาจจะมีหน้าที่อีกแบบหนึ่งตัว Ethereum ก็มีหน้าที่อีกแบบหนึ่งนะครับผมซึ่งแต่ละตัวมันก็คงจะราคาเติบโตขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับผมคิดว่าแบบนั้นนะเนาะซึ่งก็แล้วแต่นะครับผมว่าจะจัดพอร์ตยังไงนะเราลองพิจารณา กันเอาเองแล้วกันนะครับผมสำหรับตัว Ethereum นะถ้าที่ผมดูก็คง มีความที่ มีคู่แข่งอยู่เยอะพอสมควรเนาะสำหรับตัวบล็อกเชนต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Cardano Polkadot ต่างๆเนาะว่าที่กำลังจะมาเนี่ยมันจะสามารถที่จะมาดึงส่วนแบ่งการตลาดของตัว Ethereum ไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมแต่ตัว Ethereum ข้อดีของมันก็คือสำหรับตอนนี้นะเป็นในเรื่องของตัว node ที่มันค่อนข้างที่จะกระจายศูนย์อยู่เยอะนะครับผมก็ คือถ้าพูดถึงว่ามันเป็น decentralized เต็มที่แบบ Bitcoin ไหมมันคงไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ ถ้าเอาตามตรงมันก็คงจะเป็นกึ่งๆ centralized ด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ แต่ก็คงไม่ได้ centralized แบบ 100%ประมาณนั้นนะครับผมประมาณนั้นเนาะแต่ก็คงมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับผมถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะลองหาโปรเจกต์ไหนที่มันมีผลประโยชน์เนาะสำหรับบล็อกเชนต่างๆที่มันกำลังจะเกิดมาเยอะนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าโอเคแหละบล็อกเชนต่างๆมันกำลังจะเกิดมาเยอะใช่ไหมก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันมีโปรเจกต์อะไรที่มัน support ที่มันไม่ได้ทำบล็อกเชนมาแข่งกันนะมันอาจจะทำในเรื่องของตัว Oracle ไหมหรือว่าทำในเรื่องของ Data ต่างๆ ที่จะมา provide ให้กับบล็อกเชนต่างๆ เหล่านี้ไหมนะครับผมก็น่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ว่าบล็อกเชนไหนจะ win ไอ้โปรเจกต์ที่มัน provide data ให้กับพวกโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยนั่นเองนะครับผมก็ เราลองดูแล้วกันเนาะเพื่อที่จะกระจายพวกกระจายในเรื่องของตัว category ของเหรียญเนี่ยแตกต่างกันออกไปเนาะไม่ใช่ว่าลงแต่ตัวบล็อกเชนอย่างเดียวนะครับผมก็ ยังไงเราลองจัดพอร์ตกันให้ดีแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับหรือว่ากดแชร์ก็จะขอบคุณมากเลยนะครับผมหรือว่าถ้าใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะหรือว่าใครมีข้อเสนอแนะอะไรต่างๆ ก็สามารถได้คอมเมนต์เอาไว้ด้านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ